คือเข้าเรื่องนะคะ ถือว่าเป็นผลงานชิ้นใหม่ของก้าวแล้วกันนะคะ ก็คือเสื้อร่ำรวยนะคะเรียกว่าเสื้อร่ำรวยของเราแล้วกันนะคะ ก็ถือเป็นเคล็ดของก้าวด้วยอย่างหนึ่งฝนตกแล้วนะตอนนี้ไฟไม่รู้จะดับตอนไหนนะ แล้วก็เป็นเสื้อร่ำรวยของบ้านเลขที่ 9 เรานะคะ ก็ถือว่าใส่ในชีวิตประจำวันได้เลย วันนี้ก้าวก็มาปล่อยน้องอย่างเป็นทางการ เป็นความภูมิใจที่ก้าวจะนำเสนอเลยนะคะ คือ1ก้าวอยากใส่นะคะ แล้วก็ ชอบอะเราอยากใส่นะ สวัสดีน้องวาสนาด้วยนะคะ อยากใส่แล้วก็อยากปล่อยให้กับทุกๆคนนะคะ ก็คือสามารถสั่งได้เลยเป็น pre-order นะคะ เดี๋ยวกำหนดระยะเวลาในการสั่งของล็อตแรกนะคะ เดี๋ยวก้าวก็จะกำหนดให้ว่า หมดเขตในการสั่งล็อตแรกวันที่เท่าไหร่ เพื่อที่จะให้ได้ทันในวันงานไหว้ครูวันที่ 27 เผื่อใครอยากจะใส่มางานไหว้ครูนะคะ แต่ว่าอันนี้คือไม่เกี่ยวกับว่าปล่อยแล้วจะต้องมันประจวบแบบเขาเรียกว่าเวลามันพอเหมาะพอดีกันพอดีนะคะเอาเป็นว่าเราคุยกันเฉพาะในเรื่องของเสื้อแล้วกันนะคะ เสื้อนะคะมีทั้ง จริงๆอยากปล่อยเป็นคอเดียวอะนะ แต่ลองให้ดูทุกแบบแล้วเดี๋ยวเราจะ เอางี้แล้วกันเราจะดูแล้วกัน เพราะว่าเขาจะสั่งคือแบบ อย่างเช่นถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ตามแต่ละล็อตรวมกันแล้วมันแบบเหมือนไม่รู้เขาต้องแยกประเภทเปล่าอะไม่เป็นไรเราบอกทุกประเภทไปก่อนแล้วกัน ก็จะมีเป็นเสื้อยืดลักษณะเสื้อยืดแบบนี้นะคะ มีลักษณะเสื้อยืดแบบนี้เขียนแบบนี้เลยนะ ก็คือนี่บ้านเลขที่ 9 นี่นะคะ ร่ำรวยเป็นเสื้อร่ำรวยของเรานะคะ แล้วก็จะมีคอวีด้วยเดี๋ยวลองให้ดูเลย เดี๋ยวก้าวลองให้ดูเลย มีคอวีแล้วก็มีคอปก นะคะ เดี๋ยวก้าวขออนุญาตลองเป็นเริ่มเลยนะ ก็อันนี้เป็นคอกลมนะคะ เป็นเสื้อร่ำรวยแบบนี้ใส่สบายมาก แล้วก็ไม่ร้อนด้วย เสื้อยืดก็สบายอยู่แล้วอะเนาะ ฝากประชาสัมพันธ์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยว่า วันที่ 27 มีนาคมนี้นะคะก็มีพิธีไหว้ครู เรื่องรายละเอียดของงานพิธีไหว้ครูลิเกคณะดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่เนี่ย เดี๋ยวขอเป็นให้รายละเอียดในเพจลิเกคณะดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่อีกครั้งหนึ่งรายละเอียดยังไม่ได้ลงอะไรเลยว่ามีอะไรหรือไม่มีอะไรหรือเป็นยังไงนะคะ แต่อันนี้ไม่เกี่ยวเขาเรียกว่าไง เสื้อเนี่ย คือก้าวก็จะมีแบบคือตอนนี้มีไอเดียแล้วก็เหมือนเป็นโปรเจกต์ใหม่ของเรา เป็นผลงานชิ้นใหม่ของเราที่เราอ่ะอยากนำเสนอแล้วก็คิดว่าก้าวชอบแล้วก้าวคงจะใส่ในชีวิตประจำวันนะคะ ว่างเนาะ นะ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันเป็นเคล็ดอย่างหนึ่งในความเชื่อส่วนตัวนะ ก็คิดว่าอย่างน้อยๆมันก็เป็นที่พึ่งทางใจเราเนาะมันก็ เรียกว่าเป็นเสื้อร่ำรวยของก้าวแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูทั้งแบบคอกลม แล้วก็แบบคอวีนะคะ ราคารายละเอียดปักหมุดไว้ด้านล่าง ใครสนใจก็คือทักแชทข้อความส่วนตัว Facebook ก้าวมาเลยนะคะ แล้วก็ค่าส่ง 50 บาทตายตัวนะคะ standard ที่ไม่ใช่ standard ที่ 50 บาทนะคะ ค่าส่ง 50 บาท ถ้าชิ้นที่ 2 3 4 ไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่าไงอ่ะชิ้นที่ 2 บวก 10 บาท ชิ้นบวกทีละ 10 บาท 10 บาท 10 บาท ค่าส่งแบบนี้นะคะแบบนี้แล้วกันเนาะ คือค่าส่งตายตัวที่ 50 standard ที่ 50 บาทนะคะ ปกติเลยนะคะ แล้วก็สำหรับเสื้อยืดนะคะ ราคานะคะไซส์ SS เริ่มตั้งแต่ไซส์ SS ราคาเดียวเลยก็คือ SS ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L 4 ไซส์นี้ราคาเดียวเลย 250 บาทสำหรับเสื้อยืดร่ำรวยของเรานะคะ แล้วส่วนไซส์ XL นะคะไซส์ XL ไซส์ XL กับไซส์ 2XL นะคะ ก็คือ 290 บาทเท่านั้นนะคะ นี่คือราคาเสื้อยืดนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูส่วน ราคาเสื้อคอปกนะคะ ใครจำไม่ได้ดูที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนะคะ จิ้มดูได้เลย ส่วนเสื้อคอปกนะคะ 4 ไซส์ ไซส์ SS ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ ราคา 350 บาท ส่วนไซส์ XL กับไซส์ 2XL ราคา 380 บาท ตามนี้นะคะเดี๋ยวใส่คอ V ให้ดู เผื่อใครชอบคอ V นะคะ ไซส์ที่9ใส่อยู่นะคะก็คือไซส์ S นะคะไซส์ S เขียนเหมือนกันเลยทั้งคอ V อันนี้คอ V นะคะ เมื่อสักครู่เป็นคอกลม ไซส์ที่9ใส่อยู่คือไซส์ S นะคะ ไซส์ SS ทั้งคอปก ทั้งเสื้อยืดและเสื้อคอปก เหมือนกันก็คือ 4 ไซส์แรกราคาจะราคาเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์ที่ big ขึ้นมาหน่อยก็คือไซส์ XL กับไซส์ 2XL ก็จะ up ขึ้นมาอีกนิดนึงทั้ง 2 แบบเลยนะ โอเค ไซส์อยู่ที่ใส่อยู่คือนี้คือไซส์ S เมื่อสักครู่นี้ก็ไซส์ S แต่เป็นคอกลมนี้เป็นคอ V เขียนเหมือนกันเลย เขียนบ้านเลขที่ 9 แล้วก็ร่ำรวย เรียกว่าเป็นเสื้อร่ำรวยของเรานะคะก้าวว่ามันดูแบบเรียบหรูมันดูแบบใส่สบายอ่ะ มันสวยทั้งสองคอเลยอ่ะ มันสวยทั้งสองคอเลยนะคะ ย้ำอีกครั้งว่าล็อตแรกนะคะ ปิดรับ วันที่ 12 วันเสาร์ที่ถึงนี้ 12 มีนาคมนี้ ให้รีบเลยนะคะ รบกวนกรุณาได้โปรดแบบว่า ถ้าจะเอาให้ทัน ใครที่มีเจตนาที่จะใส่มาในงานไหว้ครูคือ จะเอาให้ทัน ก็คือต้องทันสั่งล็อตแรก รอบแรกเท่านั้น ถึงวันที่ 12 วันเสาร์นี้เท่านั้น นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ปักหมุดด้านล่าง อันนี้เป็นคอวีที่ก้าวใส่อยู่คือไซส์ S อย่างนี้ เสื้อแบบ ผ้าคือสบายมาก สบายใส่สบายมาก อันนี้คือตระกูลของเสื้อยืดนะคะ อันนี้คือไซส์ SS ที่ก้าวใส่อยู่ นะคะโอ้ดีมากสบายมาก คือจะบอกว่าผ้าเสื้อยืดก็คือสบายใส่สบายมากกีนี้นะ แล้วอันนี้ยิ่งสบาย
ดูดีเลย
ถ้าเอาตามความตรงๆเลยนะ ถ้าให้แบบว่ารีวิวนะ กลายเป็นว่าตอนแรกอะชอบเสื้อยืดนะ ก็ชอบสองแบบแต่ว่า อันนี้ดูดีเลยแล้วก็ เฮ้ยใส่สบายจริงแม่ อันนี้ใส่สบายเลย ดูดิ มันมีความแบบ โปร่งที่ไม่เห็นนะ แต่ สบาย ตัวนี้นะจะสกรีนตรงนี้ไม่เหมือนกัน จะเขียนว่าร่ำรวยตรงหน้าอก อันนี้จะอยู่ด้านซ้ายด้านซ้าย เรียกว่าเป็นเสื้อร่ำรวยของเรา อันนี้เป็นคอปก อ่ะ แจ้งราคาย้ำๆอีกครั้งคอปก สตาร์ทที่ไซส์ SS ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ราคา 350 บาทนะคะ ส่วนที่เป็น big size ขึ้นไปก็คือ XL กับ 2XL ราคา 380 บาทสำหรับเสื้อคอปก สวยนะ สวยใช่ไหม ก็คือแบบ สวยนะ ก็ว่าสวยอะถ้าคอปกก็ใส่ไปทำงานได้ด้วย แต่ถ้าบางคนแบบใส่เสื้อยืดแล้วจะใส่แจ็คเก็ตทับก็ได้ เพราะว่าสกรีนของเสื้อยืดอะค่ะ เขาจะ อยู่ที่ด้านหน้าตรงกลางเลยแบบนี้เลย ก็คือบ้านเลขที่ 9 เขาจะเขียนแบบนี้เลยบ้านเลขที่ 9 ร่ำรวย อย่างนี้นะคะ เป็นเสื้อเรียกว่าเป็นเสื้อร่ำรวยของเรานะ ราคาเสื้อยืดหรือราคาเสื้อปกปักหมุดไว้ด้านล่างแล้วนะคะ ปิดรับล็อตแรกถ้าจะให้ทัน 27 มีนาคมนี้ซึ่งเป็นงานไหว้ครู แต่ยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดนะ เดี๋ยวไปดูที่เพจอีกทีนึง ก็คือต้องสั่งให้ทันล็อตแรก ปิดรับล็อตแรกวันที่ 12 มีนาคมนี้ อันนี้คือคอวีของเสื้อยืดนี่